Audio Jungle.
ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์พระสงฆ์นิกรชาวอำเภอบึงสามพันร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบหก พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดโดยมีนางสาวเมตตาสิญญบุตรในอำเภอบึงสามพันเป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระรัตนตรัยจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบหก พรรษาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอบึงสามพันนายทวีศักดิ์อินทรานุกูลนายกเทศมนตรีตำบลทรัพย์สมอทอดนายแพทย์สาโรจน์โพเชิดผู้อำนวยการโรงพยาบาลบึงสามพันข้าราชการทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนเข้าร่วมตักบาตรโดยพร้อมเพรียงกัน